พอเราเราเจอเจนเดลรอบสอง เมื่อกี้เจนเดลผ่านไปแล้วถ่ายไม่ทัน โอ้ยฟ้าผ่าเปียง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 โอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นแต่เจนเดลแบบปิ้วบ้วนน้ำลายใส่คนน่ะ อู้ว้าว เลิศปังอลังการแบบเราถ่ายไปหลายคลิปแล้วจะลงคลิปพอไหมเนี่ยเดี๋ยวคลิปเต็มอีก โอ้ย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 คาปิเล่โล ไม่ใช่ อุ้ยเราวิ่งหนีฟ้าเดี๋ยวฟ้าผ่าฟ้าผ่าไม่ตายค่ะ
จะหายแล้ว เมื่อกี้ท้องฟ้าสวยมาก
ว้า ใช่แม่น้องฟ้ายังสวยอะ่ะ
ท้องฟ้าเหมือน
และนางพญาผึ้งอันนี้เพื่อนเราจริงๆนะ เพื่อนเราจริงๆแอดเราไปแล้วด้วยแล้วเขาให้ของดีๆให้บีสต็อก นี่คือนางพญาผึ้งที่ยืน เอ เอฟ เค ตัวจิว ทุกคนแบบเราอยากเจออีกอะเราจะได้แบบเอาหยิบขึ้นมาถ่ายอะแต่ครั้งนี้ถ้ามันมีอีกอะ เราอะ จะ เราอัดคลิปเสร็จแล้วว่าเราจะแบบไม่การกับ ว้าวอีโมจิที่ดูไม่ไว้ใจว่ามันเกี่ยวอะไรกับนกคูกอะ นกคูกมันสูญพันธุ์ไปแล้วไม่ใช่หรอมันกลายเป็นนกคูกย่างไปแล้วนี่ของที่จะอัปเดตมาใหม่อะ โอ้ยเจ๊ โอ้ยเออจบแล้ว
ลิงช่วยอะไรอะลูก กล้วยเหรอ
ตาเสียงเจียวไหน
อืม
มันมันราคาได้ เออจบไปเร็วนะบอ